สบายดีพ่อม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสุขุมวคนเดอ้อพี่น้องวันนี้มาลินทงานพระเถ่าพี่น้องเป็นไปเซเด้สองคนนะทางน้าน้นองก็นอนกับสาวหมิงได้ออเพิน่นได้ลูกพี่น้องแต่ว่าพิพนประท่านมาตาห้องหมอมอยู่ห้องหมออยู่ มามาจอบเอื้อยแต่เอื้อยเพราะท่านมาแตหของหมอ่นเลูกเป็นมือื่นมานันสบายดีจ้นแม่หักทุกคนเลยจ้าบาวต้นเพิ่นเห็ดใส่สุ้มกุ้งวะบาวตนสุ้นแต่ชินแล้วอะไรเพิ่นวะอันนี้ ผ่า,าเอื tá, Maria, here here ้อยเพิ huh. one minute, one minute, ni, right. Now, ่นยังบ่ทันมาแต่ห้องหมอพี่น้องได้ได้มื้อได้ได้มาซื้อนี่เนาะวานนี่เนาะววาานนนีได้วานนี่เด้อพียงเนาะได้วานนี่แต่ว่ายังบ่ทันมาแต่ห้องหมอหมอให้นอนก่อนแล้นี้คือเขาเอื้อนยังนี่นี้เขาเอื้อนยันก่อนนี่ลืมเลยตะลึงเนาะตะลึงตะลึงตะลึงอยู่ไผแล้วก็มีเต้าหมอแล้วเพิ่นมามื้ออื่นสิ ถ่ายให้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องแบบอยู่แบบบ้านเท่านะพี่น้องเนาะแบบอยู่ไทแบบโบราหนับหนับถือกันมาพี่น้องอยู่มาแบบแต่จะไหมอะไพี่น้องแต่สมัยพ่อแม่พี่น้องอยู่มาแบบอยู่ก้ามห่อนจ้ะแต่ว่าก้มเย็นต่างหากเลยขอลายนะขอลายกันก้มเย็นกินเหล้าแดดจะแห้งๆอยู่ ประมาณฮอดแล้วบ่5:00นประมาณ5:00นเนาะ5:00น5:00นแต่ว่าแดดยังแฮ่ออยู่าบาต้นพนเ็ดอันใส่สมกุ้งิลาแล้วเนาะใส่เนต้นใส่เนเ็ดแล้วลอยังอยากใส่บ่กใส่ือเนาะบ่อนบ่ ปูดอกเอาแกะปู้มันนะบริจาคฝ่ายมันตายใส่เท่าไรเนี่ยใส่เท่าไรเนี่ยใส่เท่าน้องเนี่ยน้องนี่แหละครับน้องชาติเปน้องเป็นเห็ดเองประดิษฐ์เองไหมน้องน้องเว้ยนะขันกุ้งไรป้าหเต็มนะผัดไนะป่าของเขาทั้งนั้นต้นอะไรปใส่เสียก็ได้เนาะได้แล้วใส่เสียต้นเห็นแล้วสวนเลยเด้อ เนี่ยคนจมไปจะลงเซไปหากุ้งหอยแต่บ่มีหมูไปจักพี่ลงน้ำไปไปเฮาก็มีอันใส่เฮาเนาะแต่มันใส่บ่เทกบ่มีคนไปน้ำนะบ่จักบ่อนใส่ใครละหาใส่เนาะหากินอยู่เซบ้านเฮาละเลาะบ้านมันมันนี้มื้อนี้ว่างเวียกพี่น้องแล้ววิ่งไปพูดดีกัเลยพาน้องอนนไปหาเลาะพี่น้องมื้อนี้ เราตั้งใจ้ว่นมาจอบเอื้อยนั่นแหละแต่เพื่อนบ่ทันมาเพื่อนอะพี่น้อ,อนงอื่นมาอะไรเสิมาจอบไปที่ห้งหึงยังมันมาต่งออยากมาเบิ่งหลานจักพาเงินมาเบิเ่งน้องไปจอบเบิ่องยังไงนะเจ้าจอบเบิ่องยังจอบเบิ่งต้นใหม่เพิ่นมาหลักเบิ่งต้นใหม่เพิ่นล่ะเจ้านี่มีหลายอย่างมีหลายต้น ต้นปาเป็นิ้วเนาะปลูกหลายอันนี้คือต้นงิ้วอันนี้ต้นงิ้วมีหมากพงน้ำต้นหมากพงก็ต้นยังไงที่มารีวิวต้นไม้เลยได้เพิ่มอันนี้เพิ่มผลปลูกหลายอย่างมากลำไยหมากเมีมหมากม่วงโอ้ยหลายอย่างเลยมีดอกเศรษฐีน้ำคุณนายตื่นสวยก็มีมีหลายอย่างหลายต้นอันนี้คุณนายตื่นสวยเนาะมันใหญ่ขนาดไหนนะคุณนายตื่นสวยแหละฉีกกระเดาษบ่ ต้องฟูให้ง,งามเหรอเอ้อเห็นปะฝั่งบุบฝนปลูกเวลาอย่างนี่กูไม่ดูแดดแห้งกระทั่งขำแม่งแดดแห้งใช่เนาะอันนี้ตูบตูปเทาพอน,นอนมันคักได้เย็นคักงามเลยเนาะ,ะคือสิยเ,นนเย็นคักมันเวนเป็นอะไรเวน่นมีดอกไผ่ดิพะน่าว ดอกไพ่แผงโซล่าเซลล์หุงห่งคักอยู่เป็นกลางคืนเห็นเพิ่นเปิดอยู่เป็น,นแผ,นแผน่นแผ่นแผงโซล่าเซลล์ประหยัดไฟตัวนี้มั้งครัื้อหอบเดียวจบเลยพี่น้องซื้อซื้อมาหอบเดียวมันสากแสงอาทิตย์โอ้คักคักคักมีไก่ต่อพคอนนั่งไก่ป่า ไกลนี่คันหมวนเรียงไว้พังเฉียงคัน,น,นับเป็นกระท่อมไม้ไม้หมดเลยราคาก็ยังเป็นไม้แบบโบฮานโบฮานเจอว่าคัาากตัวนี้เย็นคักทางในคักเนาะแต่เย็นคักอน,นีง ว่าเทาเย็นแค่ไหนกลางคืนเนาะกลางคืนเย็นแล้วนะจะขายกี่แบบว่าอันนี้ให้เพื่อนแบบรีสอร์ทอยู่นะแบบรีสอร์ทรีสอร์ทพี่น้องเน็ตล่งคาดแบบนี้แหละไม่เลยบริเวณฟุกตู่ไปหาโนอนอยู่ยำฮอนคักคักได้บรรยากาศเลยตอนทั้งพังนี่ก็ทีเป็นนั่นแหละเป็นวัดต,ติดวัดเลย ไกลขันหมดนะครับสบายดีพอแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีชิคุสุคนยาง่น้องอนนนยยางหลาอพี่น้องนนี้ยันนย่างย่านน้องอนนนเบื่อว่ติดกระคัดพี่น้องนนี้เลยพาน้องอนนนมายางหลาะพี่น้อง บังวิวบังวิวพี่น้องวิววัดกับมนรนจะกาศร้นอนๆแต่ว่ากลางเว้นนี่มันเป็นไงเพี่น้องแค่กลางค,าคาืนเดี๋ยวมาทางนี้เนาะมีเสียวอลไรพี่น้องเลยมาเหา่าบ้านไอ้ดีวันสินพี่น้องนะเป็นว่าทางนี้วันสินนี่โปกแกามาแล้วทางนี้มันเด็กๆจังหน่อยในชิปประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วนะชิ้นนี้เหรอเล่นวันเดิมวันทายหมดเลย chưa Chiu Vâng, Chiu Chiu ơi chưa Chiu <laughs> Đi chưa Chiu <laughs> Mà nằm chưa chưa vâng chưa ơi Đê <laughs> chưa mà nằm thuộc ngàn chưa chưa <laughs> quái chưa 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 ơi chưa Chiu, Chiu, chưa chưa

อย่าข้าลิ้นวัดเลยนะครับว่าทั้งทึงเ่พี่น้องใครร้อนไหนขบมาข่าไม่พ่เห็นวิวมาเลยพี่น้องขากันเลยอย่พาบินหัวบินหัวบินหัวเฮ้ยแล้วิดเรย่างถอยหลังนะมุมนี้ขากเลย ยวบรรยากาศพนะี่น้องเซลฟี่เซลฟี่กับกำแพงวัด <c oughs> ไม่ใช่กับบ่ขึอ้อดำแสงตกแสงมัน <c oughs> ตกน,นั่นเลยทีนี้ผมขับเลยมาตามผมได้พนะี่น้องเยากยไปต่อกับมันแดดทางหน้า ก็ชิยุตท่นี้แหละยาน,นน้องอานนทแดนนน,อนนท์อันนั้นขัดโกะ้เนยเลยอานนทนเฮ้ยตะมุตะเมอะไรอะลอมบารีน่ะน้องอานนทกะปราจิพาเลาะบ้านเลยพี่น้องวันนี้แต่ว่ามันกันยังแดดเลยเนะพี่น้องเนานะอยากไปต่ออยู่แต่ว่าแดดมันแห,งแห้งก็ชิยุตเพียงเท่าน,น,นี้เลยพี่นน้องเอาสำหรับคลิปนี้กะขอ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฝากใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซองกุ้งบบาล้าน้องอนนน์เด้อพี่น้องเด้อจังได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องฝากครอบครัวเบากุ้งเด้อพี่น้องเด้อฝากครอบครัวฝากครอบครัวเบากุ้งอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อสบายดีพี่น้อง